สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกับช่องนิติสอนพาไปดู แอดมินก็เป็นเอ่อเอ่อ beginner YouTuber แล้วก็มาฝึกเป็นยูทูบเบอร์ตอนแก่ ก็เลยจำเป็นจะต้องทำลุคอะไรให้มันเหมือนวัยรุ่นวัยรุ่นนิดนึงทำคอเสื้อตั้งๆแบบนี้ ถ้าจะมีคนมาด่าว่าไอ้เฒ่าทารกอะไรยังไงก็ดี ก็ถือว่าเราได้ทำสำเร็จ เนื่องจากว่าเขาว่าเราเป็นเด็กไปซะแล้ว ถ้าเกิดเราจะทำให้หน้าตามันเด็กมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ ก็คงจะต้องทำลุคอะไรสักอย่างให้มันเป็นวัยรุ่นซะมั่ง วันนี้ก็ถึงคิวที่จะไปดูอาหารการกิน ไปดูของกินกันแล้ว แต่วันนี้จะเป็นร้านเครื่องดื่ม ร้านเครื่องดื่มที่น่าเข้าไปเยี่ยมชมมากๆเลย อันดับแรกเราพูดถึงเจ้าของเขาก่อน เพราะว่าเจ้าของเขานี่ก็เป็นเพื่อนกับแอดมิน เราเขาก็เลยเผยความลับให้เรารู้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่คลั่งภาษาไทยมากเลย บอกไว้ก่อนนะ ถ้าถ้าไม่ใช่แอดมินเนี่ยจะต้องพูดว่าชอบภาษาไทย ถ้าเกิดไปบอกว่าคลั่งภาษาไทยเขาอาจจะโกรธก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเอ่อเป็นที่มาของชื่อร้านร้านนี้ ร้านนี้ก็ชื่อว่าร้านชบากาแฟนั่นเอง แล้วร้านชบากาแฟเนี่ยมันมีพิเศษอะไรมั่ง ก็มันมีหลากหลายเมนูมากเลย เมนูที่แอดมินชอบก็คือ น้ำมะพร้าวปั่น ราคาก็ไม่ได้ถูกไม่ได้แพงก็คือทั่วๆไป แต่ว่าที่แอดมินว่ามันพิเศษกว่าก็คือมันได้เนื้อมะพร้าวเยอะมาก แอดมินไปทีไรเนี่ยจะไม่ได้สนเมนูอื่นเลยนะ ทั้งๆที่มีเมนูที่มันน่าสนใจเยอะแยะ อย่างเขาแนะนำมาอย่างเช่น กาแฟดำใส่น้ำผึ้ง แอดมินก็ไม่เคยลองเลย แอดมินก็ลองแต่น้ำมะพร้าวปั่นเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราจะลงไปชม ไปเยี่ยมชมร้านนี้ซึ่งวันนี้เนี่ยเจ้าของร้านไม่อยู่ อ่าจะอยู่แต่เอ่อรองรองเจ้าของร้าน เออลืมบอกอีกนิดนึงคำว่าชื่อชบากาแฟนี่ก็จริงๆแล้วก็บังเอิญไปตรงกับชื่อของเอ่อแฟนครับ ชื่อของแฟนของเจ้าของร้านนี่เองก็ชื่อชบา ก็เลยมาเข้าคอนเซปต์ว่าเออฝ่ายชายนี่ชอบภาษาไทย ฝ่ายหญิงชื่อชบา นี่มันก็บ่งบอกว่า เจ้าของร้านนี้นะนอกแม้แต่หาแฟน ก็ยังหาคนชื่อชบาอีกแอดมินว่ามันนานมาก หรือว่าเขาจะมาแต่งชื่อ ไว้ที่หลังหลังจากที่มาเป็นแฟนกันแล้วนี่แอดมินก็ไม่ทราบได้ อันนี้ก็เราคงไม่ไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้เราลงไปดูร้านชบากันดีกว่าว่าเขาแต่งแบบไทยๆแล้วมีเมนูหลากหลายอย่างที่แอดมินเกริ่นหรือไม่ไปดูกันเลยดีกว่า
จากลาน จากลานจอดรถตรงนี้นะครับ จากลานจอดรถตรงนี้ที่เราจะไป เยี่ยมชมร้านชบา ร้านชบา ก็อยู่ ฝั่งตรงข้ามนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกับลานจอดรถ ที่แอดมินได้เอารถมาจอดไว้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรา ดูลานจอดรถอีกรอบนึงครับ ไม่มีกิจห้ามเข้านะครับวันนี้มีกิจธุระ มาเยี่ยมชมร้านชบา ก็ถือว่ามี เข้ามาจอดได้ ร้านชบานี่จะเข้าได้สองทางนะครับ ด้านโน้นมาจากทาง ซอยยิ่งเจริญ ด้านนี้ก็มาจากอีกทางหนึ่ง ต้องระวังนิดทางนี้เป็นทางโค้ง ร้านชบาอยู่ฝั่งโน้นเห็นป้ายไกลๆนั่นแหละครับร้านชบา เดี๋ยวเรา จะข้ามไปดู ข้ามไปร้านชบา ก็มีลูกค้าพอสมควร
ไปให้พ่อให้ทำให้ เทวดาเพชรบูรณ์
มีลูกค้าพอสมควร
กระท้อนแล้วกระท้อนทรงเครื่อง ใช่ เคยเห็นปะแถวไอ้ เท่ารัฐอ่ะ นั่นแหละ
นี่ก็เป็นเมนูร้านชบาครับ มีหลากหลายมากสวัสดีครับชบาแม่ค้า หน้าเนียนหน้าแจ่มใสต้อนรับยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับแม่ค้า แม่ค้าเซอร์ไพรส์เลยบอกพี่พยัคฆ์จะมา <laughs> แบบนี้ได้ไงไม่ขออนุญาต นี่ครับ
วันนี้พ่อใหญ่ไม่ได้ไปเนาะไม่ได้ไป
ทั้งหมดเนี่ยแหละครับคือไอเดียของ เจ้าของร้าน
แล้วพ่อใหญ่ไม่ออกมา
ด้านข้างร้านก็โล่งโปร่งนั่งสบายนะครับ ลม พัดดีมาก แต่ส่วนมาก เท่าที่ได้ข้อมูลคือร้านชบาจะมีการ สั่งซื้อเป็นถุงมากกว่านะครับ ลูกค้าก็จะนั่งรอตรงนี้นะครับ ที่นั่งรอนี่ก็แบบ เนี่ยครับ ประทับใจแอดมินมากเลยนะครับ ที่นั่งรอครับ โอ้ ถือว่าเป็นร้านที่ น่ามาเยี่ยมชมมากนะครับ ร้านชบา
แกเข้าบนบนทันแกเข้าบนบนทัน
ด้านข้างด้านโน้นก็เป็นตามสั่งอาหารตามสั่ง แต่วันนี้เรามาเยี่ยมชมร้านชบาก็
คือเราอยากรู้ เอ่อเขาจะสอนให้การเริ่มต้นเริ่มต้น ที่คอร์ส ห้าคอร์ส ห้าคอร์สคือแล้วเขาไม่ลด
ก็ถือว่าน่าทึ่งมากการแต่งร้าน อย่างที่แอดมินเกริ่นไว้นะครับ คือเจ้าของร้านนี่น่าจะ ชอบภาษาไทย
เราก็เลยว่า
การตกแต่งก็เลยเป็นในแนวไทยๆและแล้ว
ก็เลยว่า
การรอคอยก็มาถึงแล้ว นี่เลย พิเศษสุดที่แอดมินจะพามาดูวันนี้อีก ก็คือ น้ำมะพร้าวปั่นนั่นเองแอดมินชอบมาก เพราะว่า ได้เนื้อมะพร้าวเยอะมาก ราคาแค่สามสิบบาท แอดมินเคยกินแล้ว อิ่ม อิ่มไปทั้งวันเลยนะ เพราะมันมีมะพร้าวเยอะมาก นี่ นี่แหละคือ พิเศษเลยที่ แอดมินจะแนะนำก็คือน้ำมะพร้าวปั่น แต่ถ้าใครชอบ เอ่อกาแฟดำใส่น้ำผึ้งก็มีนะครับบางคน แต่แอดมินไม่ชอบก็เลยไม่ไม่ได้ลองเลย มาทีไรก็เสร็จน้ำมะพร้าวปั่นทุกที